ดั่งหยาดทิพย์ชโลมใจ หน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า
Breaking all the rules. So we'll ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพอเพียงเพียงพอแต่ความรักที่มีให้พอ จะไม่มีวันพอเพียง ระดับน้ำเจ้าพระยาคงสูงกว่าตอนพ่อนั่งมองเมื่อรวมน้ำตาอันเนืองนองของปวงไทยที่ไหลหลากมา อิจฉาสวรรค์ได้พ่อนั้นกลับคืนฟากฟ้าพ่อได้พักจริงๆสักครา หลับตาห่างไกลกังวล อีกกี่เช้าที่คนไทยยังร้องไห้ด้วยเรื่องเดียวกันความโศกเศร้าทอดเงายาวนานเหมือนจะไม่มีวันผ่านพ้น ต่างชาติแปลกใจแต่คนไทยซึ่งในเหตุผลแผ่นดินนี้มีเพียงหนึ่งคน ที่อื่นบนโลกไม่มี พระราชา ที่ยังอยู่กลางป่าเขา คล้องกล้องถ่ายรูปอันเก่า ในมือพ่อถือแผนที่ สี่พันโครงการพ่อทำมานานกว่าเจ็ดสิบปีหากยังอยู่วันนี้ พ่อคงยังทำงานต่อ แบบอย่างของทุกความดีที่จะอยู่กับลูกเรื่อยไป เมื่อได้เห็นภาพพ่อคราใด ย้ำเตือนใจให้ลูกไม่ท้อ ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพอเพียงเพียงพอแต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง พระราชา ที่ยังอยู่กลางป่าเขา คล้องกล้องถ่ายรูปอันเก่า ในมือพ่อถือแผนที่ สี่พันโครงการพ่อทำมานานกว่าเจ็ดสิบปี หากยังอยู่วันนี้ พ่อคงยังทำงานต่อ แบบอย่างของทุกความดีที่จะอยู่กับลูกเรื่อยไป เมื่อได้เห็นภาพพ่อคราใด ย้ำเตือนใจให้ลูกไม่ท้อ ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพอเพียงเพียงพอแต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพอเพียงเพียงพอแต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง กราบถวายบังคม เสด็จสู่ สวรรคาลัย กราบถวายบังคม เสด็จสู่ สวรรคาลัย กราบถวายบังคม เสด็จสู่ สวรรคาลัย
พระมหากษัตริย์ไทย ผู้ทรงไว้ความดีงาม ดูแลราษฎรยาม ทุกข์ยากไร้ไม่รีรอ ทรงช่วยด้วยน้ำพระทัย ดั้นด้นไปไม่ต้องขอ แหล่งน้ำจัดเพียงพอ สอนเศรษฐกิจที่พอเพียง พระบรมราชวงศ์ตามเสด็จ ช่วยเบ็ดเสร็จอย่างแท้เที่ยง ราชาศัพท์อย่าหลีกเลี่ยง พจนานุกรมสมควรหา ให้นักเรียนอ่านหนังสือตามพร้อมไปกับคุณครูเลยนะครับ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ยินพระราชดำรัสทตรัสไว้ เนื่องทรงได้ครองแผ่นดินถิ่นสยาม หฤทัยพระวิสุทธิ์ดุจเพชรงาม ดำเนินตามบุพกษัตริย์ขัตติยา ณ วันนี้เจ็ดสิบปีที่ผันผ่าน เป็นพยานประจักษ์ได้มิกังขา ทั้งนามธรรมรูปธรรมนำพัฒนา แม้ลำบากพระกายาทรงฝืนทน ทุกย่างก้าวรอยพระบาทเสด็จไป ทั่วท้องถิ่นแดนไทยทุกแห่งหน ทรงรู้จริงเห็นแจ้งแหล่งยุบล ทรงคิดค้นหาทางช่วยด้วยเมตตา ทะทรงคิดโครงการประสานรัฐ ช่วยขจัดทุกภัยทั่วทิสา เป็นผลงานเด่นชัดทรงพัฒนา เพื่อให้เหล่าชาวประชาสุขสำราญ นับเป็นพันโครงการงานช่วยราษฎร เสด็จประพาสแดนดินทุกถิ่นฐาน พระราชินีพระบรมวงศ์ทรงช่วยงาน ส่งเสริมด้านนานาสารพัน สนับสนุนงานฝีมือของท้องถิ่น ให้สร้างศิลป์งานประดิษฐ์คิดขยัน เพิ่มรายได้ครอบครัวทั่วหน้ากัน ทั้งปลูกป่าจัดสรรบันดาลดล ฝ่ายเจ้านายองค์น้อยๆก็พลอยช่วย โดยเสด็จไปด้วยทุกแห่งหน ตามพระราชโองการพระภูวดล ประชาชนล้วนรำลึกนึกพระคุณ ยามใดทะเสด็จเยี่ยมราษฎร ใครป่วยใครเจ็บป่วยเดือดร้อนทรงเกื้อหนุน โน้มพระกายเอื้อมพระหัตถ์มาเจือจุน ทรงประชาอบอุ่นชื่นฤดี ทรงแนะนำวิธีการสร้างอาชีพ ไม่เร่งรีบค่อยเรียนรู้ดูวิถี เห็นแนวทางสร้างผลงานสร้างชีวี มุ่งดำเนินตามวิธีทรงแนะไว้ แม้มีน้อยใช้น้อยค่อยประหยัด รู้จักจัดการใช้เงินไม่รั่วไหล ร่วมปรึกษาหาทางแก้ค่อยทำไป งานใดๆที่ว่าหนักจักเบาคลาย ภาพพระองค์ทรงงานอันแสนหนัก เพื่อราษฎรที่ทรงรักไม่แหนงนาย หยาดเสโทย้อยหยดพระวรกาย เป็นเครื่องหมายความเมตตาพระภูมิ ทรงเป็นศูนย์รวมใจประชาราษฎร์ เป็นมงคลได้กราบบาทพระทรงศรี เป็นสายน้ำชโลมดินชุ่มพงพี เป็นหยาดทิพย์ชโลมฤดีชุ่มฉ่ำใจ แม้พวกหนูยังเด็กก็รู้สึก พระคุณท่านจารึกเกินแก้ไข เราโชคดีที่ได้เกิดเป็นคนไทย ในสมัยของพระองค์วงจักรี เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน เมื่อฟังกลอนของพระมหากษัตริย์กันไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้นักเรียนนะครับทำกิจกรรมดังนี้ โดยการให้นักเรียนบันทึกวิดีโอ อ่านเรื่องพระมหากษัตริย์ไทย โดยให้นักเรียนแนะนำตัวตามหัวข้อดังนี้นะครับ ชื่อนามสกุล ชั้น เลขที่ อ่านเรื่อง ตัวอย่างเช่น สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกฤษณะกันชูศรีจันทร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง เลขที่สอง อ่านเรื่อง พระมหากษัตริย์ไทย ในขณะที่นักเรียนอัดคลิปวิดีโอนั้น ให้นักเรียนใส่ชุดสุภาพเรียบร้อย หน้าตาสดใส เสียงดังฟังชัด และฉากหลังที่เหมาะสมครับ เมื่ออ่านเสร็จแล้ว ให้นักเรียนส่งคลิปวิดีโอเข้ามาในกลุ่มไลน์วิชาภาษาไทยครูออยเช่นเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
I love me, I love me, I love me, I love myself anyway.
Breaking all the rules. So we'll